ใส่
เออเอา
ผู้ขายก็งาม
เอองามก็ผู้ขาย
เอาไปใส่ใส่กันเนี่ยหนากัน
เออ งามก็ผู้ขายแต่เนาะ
อืม อืม
ฮะ
เออ นี่ก็ปลาทู แม่นบ่นี่ไม่ใช่ขนมเส้น
น้องภูมิพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาหยังเอาหยัง
เออ บักหลาเดี๋ยวหยังว่าเอานม
เอาหยังเอาหยัง
เอานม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 
พอแล้ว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 เอาให้ยายให้เอาให้ยายดอกเบิ้ง้
พุ่นนะค่ะโอ ยค่ะเบิ่ง
เออนั่นเห็นแล้ว
รถค่ะเป็นพวงเป็นพวงค่ะเพื่อนเพื่อนเบิ่งค่ะเบิ่ง
ไปเลยลูกไปเดียวยืยๆอยู่นี่
อืม
ว้าวค่ะ
มันเป็นพวง
ห้าสิบ
ของหลายหลายค่ะเราขายทุกอย่างทุกแนวเนาะค่ะเนาะ
สิบอันนี้เอา สามใบสามใบเดียวกัน
อืมค่ะ
เป็นเอาเป็นเก้าสิบ
นี่ค่ะแม่ค้าคนสวยค่ะ เพื่อนเพื่อนเบิ่งค่ะเห็นบ่
ค่ะแม่ค่ะคนสวยเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ
เห็นบ่ค่ะ แม่ค้าคนสวยค่ะ
อืมค่ะคนสวย
<laughs> เพื่อนนะคะแม่ค้าคนสวยค่ะ เออ
สวยหยาดเยิ้มๆ
สวยหยาดย้อยเลยค่ะแม่ค้า <laughs>
พอใจหลาย
เออ
ไม่ใจหลายเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้คือคือคือสิ
สวยหยาดย้อยเลยค่ะเพื่อนเพื่อน
ปาดมานี่ฮะแต่ว่ามันทำหมอยละไปละ
อืม
มื้อนี้คือเป็กมาเนาะมื้อนี้
ตัว
<laughs>
มื้อใดมื้อใดอารมณ์บ่ดีให้เป่งๆมาแต่หุ่น
เนี่ยเราพอดีให้แม่ให้ร้านเบิดนี่
ต้นซอยหุ่น
ธรรมดาเออ
ให้แม่ให้เบิดเนี่ยที่
ธรรมดา
อันนี้สิบบาท
มันก็เป็นธรรมดา
ไอ้สิบบาทบักทำไงยี่สิบ
อืม เออ
เป็นสี่สิบแล้วอยู่
นี่ค่ะเบิ่งค่ะของเป็นปุ่มเป็นพ่วงค่ะ
ปาดมึงเอายาวไปในตีเนี่ย
มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างทุกแนวค่ะ
อืมอืม
เพื่อนเพื่อน
อืม
อืม กับข้าวก็มีค่ะ
ข้าวปลาก็มีเด้อค่ะเด้อปลาสดก็มีเด้อค่ะกล้วยกล้วยก็ช่วยสวยเด้อค่ะกล้วยปลาสดอยู่ในนี้ค่ะ
กะละมังกับข้าวเนาะค่ะ กล้วยค่ะกล้วย ค่ะ ไหนปลาสดอยู่ไหนคะพี่ ฮะ
ปลาสดอยู่ในถัง
เอาออกให้ดูเนี่ยค่ะ
อืมปลาสดสวยๆเอาถังนี่
ค่ะปลาปลาปลาแพร่ไว้เราบอกค่ะเนี่ย
ปลาเขาเฮ็ดอันใดแล้วปลาสดๆปลาดุกค่ะปลาดุกอืมนี่ปลาดุก
ฮะ ปลาอย่างพี่ปลาดุกหรือปลาอะไร ปลาดุก โลเท่าไหร่ล่ะพี่
เนี่ย เป็นถุงค่ะถุงละสี่สิบบาทอันนี้ไก่ได้อค่ะเคย
เนี่ย
จ้าถุงหนึ่งน่ะสี่สิบบาทค่ะนี่ละถุง
ใส่ถุงนี่ใส่ให้ถุง เอามาดูค่ะ
อืมเอามือนี้งามเจดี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 จูมือเช้ามันถึงฮ้อน
มีกี่ตัว โอเค
ฮ้อนของพ่อใหญ่นั่น
อิหยัง
มันดิบบะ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 อยู่
โอ้
ไปเอา
คือว่าเป็นโลโลเท่าไหร่
ไปเอาหมู่บ้าน
มันรู้จักไม่ได้เฮ็ดจังซี่
เอาย้ายเขาขายถาเราเพชรกินกินเลยเขาขายถาแล้วเนี่ย
อืมหาแล้วเรียบร้อย
อืม
เหนียวใส่เนี่ย
ไปเอาแล้วหมู่บ้านเขาจะพัดหรือว่าพัดเพชรมาแรง
อืมเนี่ยเราไปพัดเพชรเห็นนี้เห็นเนี่ยซื้อห้องมาให้หลานกินนี่
ปลาสดๆหลับเด็ดนี้คือเงี้ยนะ
เออแล้วขาใหม่ๆตัว
อืม
เออเขาขายเรียบร้อยไปใส่ตู้เฮ็ดเลย
ขาไม่ไม่ยังว่าดิ้นเปิดปดจังว่าเนาะ
เขาเขาขามาให้บ่นี่
เออเขาเฮ็ดให้เรียบร้อย
ขามาให้เลย
เดี๋ยวเด้อพี่
แล้วเนาะอ่า
ถ้าปลาตายไม่มีเลือดหรอกยายสังเกตแบบนี้
เออ
อืม
ถ้าปลาตายไม่มีเลือดดอก
แม่น
เออนี่
ปลาสดมันก็เลยมีเลือด
มา
ถ้าเจ้า
เนาะ
เออเออ
สังเกตแบบนี้
ปลาสดๆเลย
เอามือมือข่อยเอาเด้อพี่เด้อตัง
อ่าอืมเอา
หนูสิไปเอาเดี๋ยวนี้ปะไปเอาอยู่บ้านกัน
เออไปเดี๋ยวนี้ไงอยู่
ไป
ปะ
บ้าน
บ้านอยู่ว่าไกลดอกเดี๋ยวไม่แล้ว
เออยังไม่ด่าเขา
บ้านอยู่นี่แหละ
ปลาสดๆเลือดแดงครึ่งเนี่ยถ้าตาตายไม่มี
เออป้าป้ามา
อืมไปสินะ
เลือดดอก
มาเอามาส่งด้วยเร็ว
เออมาส่งด้วย
ไปหาจากข้า
มาส่งด้วยไปเอาตัง
มาอืมมาจะภาพเด้
ไปเอาตังค่ะไม่ได้หยิบตังมาด้วยค่ะ
อืมเงินเผารถ จ้าเพิ่นซื้อปลาค่ะปลาสดๆค่ะปลาดุกจ้าปลาดุก
ค่ะ ปลาดุกค่ะปลาดุก
ปลาดุกเออแฟนอืม
ซื้อปลาไว้ถักแกงซื้อปลาไว้ถักแกงค่ะ
ค่ะปลาดุกค่ะ
ปลาที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะสบาย
อืม
สำบายเนาะค่ะเนาะจ้ะ
ทำบาย
เฮาบ่ได้ฆ่าเนาะบ่ได้ทำลายมัน
ค่ะไม่ได้ค่ะ
บ่ได้บาปบ่ได้บาป
เออเพิ่นเฮ็ดเองค่ะเพิ่นเฮ็ดสดๆร้อนๆมาเลยจ้า
อืม ใส่ละพี่มีตังบ่ละบาด
มีอยู่จ้า
ใส่ดีดีตังกันนะ
ตังบ่อือบ่อยากของเฒ่าแก่เนาะ
อืม เฒ่าแก่อยู่ไสเนาะเฒ่าแก่บ่มีเงิน อืม
ลูกก็ได้ดีทุกคน
ได้ดีกันยังนะพี่เอ้ยบ่มีพ่อใส่ดอก
มันดีใจแล้ว ลูกได้เป็นข้าราชการดอกเขาไม่ได้เป็นหยังดอกดอกก็เรียนจบก็เนี่ย
โอ้ยเป็นกับบ่พ่อใส่ดอก
พอพ่อใส่ก็ดีแล้ว
อืม พ่อใส่ดอกเลี้ยงเงินมีแต่
อืมอืมโอ้ยเงินหลายๆก็จะแม่นหาบ่เห็นเนาะ
ยืมมีแต่กู้มาใส่ อืม โอ้ยบาดเดียวเหรียญมามีเอา
บอกว่ามีตังทอนเอาเหรียญให้เอาตังทอนบ่มี
เนี่ย เอาเหมืองไปให้ตัวคันว่ามี
อืม
มีอยู่แค่นี้แหม มันบ่พอสี่สิบบาทบ่แม่นติ
อืม
เออสิพอเด้อพี่
หนึ่งสอง
อืม เนี่ยมาพอเด้
สามสิบมื้อหน่อยอีกสิบบาท โอเคไหม
ได้เบิ่ง
หนึ่งสองสามสามสิบ
ยี่สิบอืม โอ้มื้อนี้อีกสิบบาทเนาะ
นี่ ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ
เฮงๆไปกันได้อค่ะ บ๊ายบา
ค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ย
<laughs> ไปละค่ะไปแล้ว คุณพี่ อืม อืม <laughs> ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ ได้ไปกันที่ขอลาลงเพื่อนๆซ้ำขอลาเพื่อนๆซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อจ้ะไล่หนาเขามาบอกกันไหมค่ะซื้อของเบิดร้อยกว่าบาทค่ะมื้อนี้ค่ะเมียค่ะเพิ่นมาขายเนาะค่ะเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ไล่นี่เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะทุกๆช่องทุกๆคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับไล่นี้ยายปากกติขอลาลงกันเด้อค่ะเด้ออืมไล่หน้าค่อยมาบอกกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย พบกันใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ไล่หน้านะคะนะจ้ะ